จริงๆคำว่าเวียนศีรษะแต่ละคนเนี่ยจะให้นิยามไม่เหมือนกัน คนไข้บางคนเนี่ยเวียนศีรษะคือรู้สึกว่าหนักๆหัว รู้สึกหัว ไม่โล่ง โคลงเคลง ทรงตัวไม่ดีนะคะ หรือบางรายเนี่ยจะถึงขั้นบ้านหมุนเลย เห็นทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวหมุนไปเลย อย่างนั้นก็มีได้เหมือนกันค่ะ ซึ่งแต่ละลักษณะอาการเนี่ยก็จะเกิดจากสาเหตุที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ถ้าเกิดว่าอาการของคนไข้เป็นเวียนศีรษะถึงขั้นเห็นบ้านหมุนเลยนะคะ กว่า 80-90% เนี่ยจะเกิดจากความผิดปกติของหูชั้นใน เราเหลือไว้สัก 10% นะคะ อาจจะเกิดจากความผิดปกติของเรื่องของระบบสมองก็ได้ ที่เราเจอบ่อยที่สุดก็จะเป็นเรื่องของตะกอนหินปูนหูชั้นในที่มันเคลื่อนหลุดไปอยู่ผิดตำแหน่ง รองลงมาที่เราจะเจอได้ก็คือเป็นเรื่องของโรคน้ำในหูไม่เท่ากัน อันถัดมานะคะก็จะเป็นเรื่องของประสาทการทรงตัวนะคะ มีการอักเสบ อันนี้ก็จะทำให้เกิดอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนได้เหมือนกันค่ะ สำหรับความเสี่ยงหรือว่าอายุไหนที่จะเป็นอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนได้บ่อยนะคะ ก็ต้องเรียนตามตรงค่ะว่าทุกๆคนเนี่ยมีโอกาสเวียนศีรษะบ้านหมุนได้หมด แต่ว่าเราจะพบว่าในคนสูงอายุก็จะมีโอกาสเกิดอาการบ้านหมุนได้มากกว่าคนที่อายุน้อย อายุตั้งแต่วัยรุ่นเองก็สามารถมีอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนได้ สาเหตุของอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนอย่างที่บอกอันดับที่1เลยก็คือเรื่องของตะกอนหินปูนในหูชั้นในเคลื่อนหลุดไปอยู่ผิดตำแหน่ง หินปูนเนี่ยนะคะมีในหูเราตั้งแต่เราเกิดอยู่แล้วนะคะเป็นโครงสร้างที่เราจำเป็นจะต้องมีอยู่ มันช่วยให้เราทรงตัวได้ดีขึ้น เพียงแต่ว่ามันจะต้องอยู่ให้ถูกตำแหน่ง เมื่อไหร่ก็ตามที่ผลึกหินปูนเนี่ยเคลื่อนหลุดไปอยู่ผิดที่นะคะจะทำให้เกิดอาการเวียนศีรษะบ้านหมุน โดยที่คนไข้เนี่ยก็จะมีอาการเหมือนกับว่าเวลาเราพลิกหรือเปลี่ยนท่า ล้มตัวนอนหรือลุกจากเตียงทำให้เกิดอาการบ้านหมุน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอาการบ้านหมุนเนี่ยมันจะเป็นอยู่ไม่นานนะคะแต่คนไข้อาจจะรู้สึกโคลงเคลงคลื่นไส้ผะอืดผะอมนานเป็นวันๆได้นะคะงั้นเวลาที่เราจะดูคนไข้เนี่ยเราก็จะดูหลักๆค่ะว่าระยะเวลาที่อาการบ้านหมุนนะคะเราเน้นที่บ้านหมุนนะคะเป็นนานสักกี่นาทีหรือเป็นหลักวินาที แล้วก็มันเกิดตอนที่เราพลิกขยับเปลี่ยนท่าหรือเปล่าไอเนี่ยก็จะบ่งชี้ว่าน่าจะเป็นเรื่องของตะกอนหินปูนในหูชั้นในเคลื่อนหลุดนะคะ สำหรับอันดับที่2ที่เราพบกันรองลงมาก็คือเรื่องของน้ำในหูไม่เท่ากัน จริงๆแล้วเนี่ย โรคน้ำในหูไม่เท่ากันมันมีเกณฑ์ในการวินิจฉัยนะคะอันดับแรกเลยเนี่ยคนไข้จะมีอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนเลยนะคะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างหมุนเลยโดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับการเปลี่ยนท่าทางอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆมันก็เริ่มเวียนหัวขึ้นมาทันทีโดยที่ระยะเวลาอาการเวียนหัวบ้านหมุนเนี่ยจะเป็นนาน 20 นาทีขึ้นไปแต่จะไม่เกิน 1 วันนะคะอันดับที่ 2 ในขณะที่เรามีอาการบ้านหมุนเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของการได้ยินร่วมด้วยคนไข้จะรู้สึกว่าหูข้างหนึ่งเนี่ยได้ยินเบาลงอันดับที่3เนี่ยจริงๆเราก็ต้องบอกว่าคนไข้ก็จะมีอาการเกี่ยวกับหูนะคะที่มันเป็นหายๆอย่างเช่นว่ามีเสียงวีดในหูหรือเป็นเสียงหึงหึงซ่าๆในหูเนี่ยเป็นหายๆหรือว่ารู้สึกว่ามีอะไรแน่นๆดันๆอัดอยู่ในหูเป็นหายๆคืออาการมันจะมีลักษณะแบบขึ้นลงขึ้นลงเป็นแล้วเป็นอีกเดี๋ยวดีเดี๋ยวแย่ความอันตรายของโรคน้ำในหูไม่เท่ากันหรือว่าเรื่องของตะกอนหินปูนหรือว่าเป็นเรื่องของเวียนศีรษะบ้านหมุนนะคะจริงๆแล้วเนี่ยความน่ากลัวของมันคือเรื่องของการล้มโดยเฉพาะในผู้สูงอายุเนี่ยเวลาเวียนศีรษะบ้านหมุนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเสียหลักแล้วก็ล้มศีรษะกระแทกพื้นหรือว่ามีแขนหักอะไรพวกเนี้ยเจอได้อยู่เรื่อยๆเช่นกันเพราะฉะนั้นความน่ากลัวของมันคือเรื่องของการล้มมากกว่าค่ะแต่ว่าคนไข้ส่วนใหญ่ก็มักจะกลัวว่าเอ๊ะอาการเวียนหัวเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของเส้นเลือดในสมองตีบเส้นเลือดสมองแตกหรือเปล่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเวียนศีรษะบ้านหมุนแล้วเกิดจากหูเนี่ยมันไม่ทำให้ เราเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตแต่มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุหรือล้มซะมากกว่าสำหรับการรักษานะคะคงขึ้นอยู่กับว่าสาเหตุเป็นหลักถ้าเกิดเป็นเรื่องของตะกอนหินปูนในหูชั้นในที่มันเคลื่อนหลุดอยู่ผิดตำแหน่งการรักษาหลักจริงๆก็คือเราจะต้องทำการกายภาพกลิ้งหินปูนให้มันกลับเข้าไปอยู่ที่เดิมแต่แน่นอนค่ะโรคตะกอนหินปูนในหูชั้นในเนี่ยมันเกิดจากผลึกหินปูนที่อยู่ในหูเราอยู่แล้วแปลว่าอะไรเราแค่เคลื่อนมันกลับไปอยู่ที่เดิมอนาคตวันดีคืนดีมันก็อาจจะเคลื่อนหลุดออกมาใหม่และทำให้เกิดอาการขึ้นมาใหม่ได้เพราะฉะนั้นถ้ามีอาการเป็นซ้ำก็มาพบแพทย์เราก็จะกลิ้งทำกายภาพให้หินปูนเนี่ยมันกลับเข้าที่เดิมแต่ถ้าเกิดอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนคนไข้เกิดจากโรคน้ำในหูไม่เท่ากันตัวโรคนี้เนี่ยการรักษาหลักจะเป็นเรื่องของการใช้ยานะคะเราจะให้ยาเพื่อรับประทานเพื่อควบคุมอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนให้เกิดถี่น้อยที่สุดซึ่งนอกจากการรักษาด้วยยาแล้วถ้าเกิดว่ามันยังไม่สามารถควบคุมอาการได้ก็อาจจะมีขั้นตอนการรักษาที่หนักมากขึ้นอย่างเช่นการฉีดยาเข้าไปในหูหรือว่าน้อยเปอร์เซ็นต์น้อยมากนะคะที่อาจจะถึงขั้นผ่าตัดเข้าไปในหูชั้นในเลยก็มีค่ะ การป้องกันไม่ให้เกิดโรคอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เรายังไม่มีการป้องกันได้นะคะทุกคนมีโอกาสเกิดขึ้นได้หมดแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าถ้าเรามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเวียนศีรษะบ้านหมุนเราจะสามารถรับมือกับมันได้ดีขึ้นในการดูแลเบื้องต้นสำหรับผู้ป่วยที่อยู่ที่บ้านนะคะอันดับแรกเลยเวลาที่เราเวียนศีรษะบ้านหมุนนะคะหมอแนะนำค่ะว่าพยายามอยู่ให้นิ่งที่สุด คนไข้อาจจะมีอาการรู้สึกคลื่นไส้อาเจียนนะคะถ้าเกิดว่าคลื่นไส้อาเจียนมากเนี่ยมียาแก้อาเจียนอยู่ที่บ้านก็สามารถที่จะรับประทานในเบื้องต้นก่อนได้แต่ถ้าเกิดว่าอาการเป็นหนักมากๆไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ไหวจริงๆก็อาจจะต้องมาที่ห้องฉุกเฉินเพื่อที่จะได้รับการรักษาเบื้องต้นหลังจากนั้นแล้วคุณหมอทางห้องฉุกเฉินเนี่ยก็จะส่งมาพบหมอหูคอจมูกอีกทีหนึ่งเพื่อรับการรักษาในขั้นสุดท้ายค่ะสำหรับความเชี่ยวชาญในการดูแลคนไข้กลุ่มที่มีอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนนะคะก็ต้องบอกว่าโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเรานะคะมีทีมแพทย์นะคะที่จะดูแลผู้ป่วยเหล่านี้นะคะอย่างเต็มกำลังนะคะเรามีเครื่องมือที่ทันสมัยมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่จะดูแลผู้ป่วยนอกจากในเรื่องของการดูแลรักษาแล้วก็ยังมีเรื่องของการตรวจวินิจฉัยด้วยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเนี่ยถือว่าเป็นโรงพยาบาลที่มีความสามารถในการดูแลผู้ป่วยเวียนศีรษะบ้านหมุนเนี่ยมาเป็นเวลายาวนานนะคะและทุกวันนี้เราก็ยังมีการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆมีเครื่องมือมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆค่ะ ผู้ที่มีอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนนะคะสามารถติดต่อขอรับบริการได้ที่อาคารภปร.โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะ